คำเตือนวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น ไม่ได้เจตนาทำให้ผู้อื่นเสียหายใดๆ
Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ
และนี่คือ
ภารกิจสุดท้ายของพวกเราก็คือหยุดเฮเลนาแม่มดคนสุดท้ายเพื่อปกป้องโลกใบนี้
ตอนนี้พ่อแม่ของฉันจะเป็นยังไงบ้างนะ ว่าไงครับราชินีแห่งแฟรี่ ตอนนี้แม่มดเฮเลนากำลังบุกอาณาจักรของเจ้าหญิงนาตาลี พวกเธอต้องรีบหยุดแล้วล่ะ เมื่อกี้ทิฟฟานี่พูดว่าอะไรนะ ทิฟฟานี่บอกว่าตอนนี้อาณาจักรของเจ้าหญิงนาตาลีกำลังถูกพลังแห่งความชั่วร้ายของแม่มดเฮเลนาครอบงำ ถ้าพวกเราไม่หยุดตอนนี้ไม่งั้นแม่มดเฮเลนาจะยึดครองโลกเสร็จสมบูรณ์ เอาล่ะ พวกเราไปหยุดแม่มดผู้ชั่วร้ายกันเถอะ พวกเราจะไม่ปล่อยให้ความชั่วร้ายครอบงำเด็ดขาด
พวกเราแปลงร่างกันเถอะ
Fairy Power แปลงร่าง
Fairy Power แปลงร่างปาโดรุ fairy แห่งความรัก
รินแฟรี่แห่งไฟ คอตตอนจังแฟรี่แห่งแสง ราเชลแฟรี่แห่งธรรมชาติ ปามี่แฟรี่แห่งน้ำ เอลิซาแฟรี่แห่งหิมะ
อแมนดาแฟรี่แห่งพายุ ลิซซี่แฟรี่แห่งเสียงเพลง
พวกเราคือ Fairy Power ขบวนการแฟรี่พิทักษ์โลก
พวกเราคือแฟรี่พาวเวอร์ขบวนการแฟรี่พิทักษ์โลก
แฟรี่พาวเวอร์เทเลปอร์ต
Fairy Power Teleport
คุณพ่อคะ คุณแม่คะ คุณพ่อคะ คุณแม่คะ ตื่นสิคะ หรือว่า พวกเรามาช้าเกินไป 5555 ก็ใช่น่ะสิ มาแล้วสินะเจ้าแม่มดผู้ชั่วร้าย แม่มดเฮเลนาวันนี้พวกเราจะมาหยุดเธอยังไงล่ะ พวกเราจะไม่ยอมปล่อยให้แม่มดผู้ชั่วร้ายทำอะไรได้ตามใจชอบหรอก
เอาล่ะ พวกเราต่อสู้กันเถอะเพื่อปกป้องอาณาจักรของเจ้าหญิงนาตาลีและปกป้องโลกด้วยกันเถอะ
พวกเธอไม่มีวันเอาชนะฉันได้หรอก
พลังไฟพิฆาต พลังแสงศักดิ์สิทธิ์ พลังเถาวัลย์พิฆาต พลังวารีพิฆาต พลังพายุน้ำแข็ง
พลังพายุสายฟ้า
พลังดาบมหาสมุทร พลังดาบเสียงสะท้อน พลังดาบแสงอาทิตย์ พลังดาบอัคคี พลังดาบกาแล็กซี่
พลังหัวใจแห่งความสุข
พลังซิมโฟนีแห่งความหวัง ไม่มีทางสะหรอก พลังไฟแห่งความมืด พลังสายฟ้าแห่งความมืด
ทุกคนระวัง
ปาโดรุ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กดครับกด